โอ้ พี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายดอกครับผม นะฮะ มื้อนี้ผมได้เป็นเมนูเด็ดนะ มื้อนี้ผมได้เป็นนะฮะ หลามอึ่งครับผม โอ้โห โอ้ พี่น้องครับผม โอ้โห คือสิสุดท้ายสำหรับปีนี้แล้วครับผม บ่ต้องอิหยังมากมายดอก ชุดสุดท้ายนะฮะ บ่ได้กินอีกแล้ว ปีหน้า พี่น้องว่า อยากนำ เท่าที่ผมนะฮะพี่น้อง ทำการสังเกต สังเกตพฤติกรรมของอึ่ง พฤติกรรมด้านอย่างที่ อึ่งนะฮะ ที่ได้มาสดๆ ใหม่ๆ นะครับ กระดูกมันสิบ่แข็งนะฮะ แต่ว่าอึ่งชุดเนี่ยนะฮะ พี่จ่าขังไว้ประมาณ 2 มื้อ กระดูกค่อนข้างที่แข็ง สังเกตได้จากหยัง สังเกตได้จากก้นนะ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งเด้อ อึ่งใหม่ๆ ก้นมันสิบ่แหลมแบบนี้นะฮะ เนี่ยมันสิบ่แหลมกุ๊ดๆ นะ มันสิเป็นมนๆ นะฮะ มันสิเป็นมนๆ เลย แต่ว่าอันตรงเนี้ย มันแข็ง มันเกิดความเครียดบ่ฮะ เนี่ย ก้นมัน หูก้นมันพี่น้องเห็นปะ นี่ครับผม สงสัยมันเกิดความเครียดวะ เจอของดีพี่น้อง <laughs> อันตรายวะ พีก่อน พีก่อน เนี่ย มันมีอึ่งสองตัวที่ผมได้เมื่อคืนนี้ ไปได้อยู่ถนน ถนนทางไปนาเมืองก่อน <laughs> มันมีสองตัว ปลอดภัย เนี่ย อันนี้อึ่งใหม่ครับผม ก้นมันสิบ่แหลมนะฮะ สังเกตเบิ่งก้นมันนะ ก้นมันสิเป็นแบบเสมอกันนะ อันเนี้ยกระดูกบ่แข็ง คันโตดากบานเพื่อเยอะเนี่ย ต้องแกะ เกือบ ถ้าไม่ได้แบบฝนแบบรอบสองแล้วผมบ่มั่นใจนะครับ มันอาจจะกินขี้เหงื่อไปแล้วนะ โอ้ ผมก็เพิ่งสังเกตนะฮะ สำหรับพฤติกรรมของอึ่งนะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากความเครียดนะครับ อึ่งมันก็มีความเครียดคือกันนะครับ มันถูกขังนะฮะ มันถูกขังแล้วมันบ่ได้กินอาหาร มันถูกขังแล้วบ่ได้กินอาหารเนี่ย มันก็ย่อมมีความเครียด พอมันมีความเครียดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะ มันน่าจะส่งผลในเฮ็ดให้กระดูกกระเดี่ยวของมันเนี่ยนะฮะ มันแข็งนะครับ มันแข็งขึ้นเยอะ แข็งขึ้นเยอะกว่าที่เอามาตอนเอามาใหม่ๆ ตอนเอามาใหม่ๆ มันมีความร่าเริงเนี่ยพี่น้องนะครับ มันได้เล่นน้ำใหม่นะ มันมีความร่าเริง มันมีความสนุกสนานของมันแหละนะฮะ แล้วมันเฮ็ดให้ คือแคลเซียมของมันน่ะมันยังไม่ได้ทำงานไงนะฮะ เวลาเขาจับมาปั๊บต้มปั๊บเนี่ย อู้ แซ่บนะครับ อ่อน กระดูกนี่หอมนะฮะ แต่ว่าผิดกันกับเซตนี้ครับผมนะฮะ เพราะว่ามันถูกขัง 2 มื้อนะ ก็บ่ต้องอิหยังมากมายดอกนะครับ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมนะฮะ Peejaa เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หรือมันบ่สุกบ่ <laughs> บ่สุกก็บ่แม่นได้เนาะพี่น้องนะครับ พ้อกันแบบนี้ซุมื้อซุเว็น สำหรับคลิปนี้ ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ